สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวฟังแล้ว แปลกแปลกแปลกหูนะคะที่เกี่ยวกับ เปรี้ยวกับลูกสาวของเปรี้ยวแล้วก็วันหยุดการหายตัวไปของเปรี้ยวมันแปลกๆค่ะ ไปฟังกันก่อน
นึงนะคะที่สอบถามมาก็คือเรื่องแอดเปรี้ยวแอดมินน้อยไปไหนป้านะบางคนก็บอกว่าแอดมินเปรี้ยวพาแอดมินออกไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วแอดเปรี้ยวเนี่ย1 เดือนเนี่ยเขาอยู่ไกลใช่ไหม1 เดือนเขาจะมีวันหยุดอาทิตย์ละ1 ครั้งทีเนี้ยเขาจะไม่หยุดแล้วก็ จะรวมกันวันหยุด4 วันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ลากลับบ้านทีเดียวหลายๆวันนะ4 วัน 5 วันจริงๆอ่ะวันอาทิตย์ก็จะมานะแต่ก็ ต้องดูอีกทีนึงมันลุงไปดูร้านกาแฟแล้วมันมีจุดที่มัน ไม่โอเคลุงอาจจะแบบว่าก็จะมีทำโทษด้วย <laughs> ก็ต้องดูเพราะว่าร้านกาแฟต้องทำ5 สอตลอดต้องทำ5 สอตลอดเพราะว่าเปรี้ยวไม่อยู่ลุงก็จะเป็นคนไปดูร้านกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่า เพราะว่าเมื่อเช้ามันยังไม่ได้อ่านไลน์เหมือนกันมีไลน์กลุ่มเด้งเด้งขึ้นมาอยู่นะก็ว่ากันไปแต่ว่าไอ้มิน้อยก็ถ้าไอ้เปรี้ยวมาก็คือ มาอยู่ที่นาแต่ไม่ได้ทำงานเพราะว่า เหมือนกับถ้ามีการทำโทษหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลุงไปดูร้านกาแฟแล้วมันไม่โอเคไงมันจะมีจุดนี้อยู่เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นปกติทุกคนพนักงานที่ทำแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถูกไม่เหมาะไม่อะไรเงี้ย5 สอไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็ต้องถูกหัวหน้างานตำหนิอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ปกติแล้วนะคะไอ้มินเนี่ยไอ้เปรี้ยวก็จะรวมเวลา4 วันกลับบ้านครั้งหนึ่ง1 เดือนมันหยุด4 วันจริงๆต้องหยุดอาทิตย์ละ1 วันทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยไอ้เปรี้ยวรวมมาปุ๊บอยู่ที่เดียวกัน4 วันก็กลับบ้านได้หลายวันเพราะบ้านอยู่ไกลนะทุกคนก็หลายคนเป็นห่วงก็สอบถามมาใช่ไหมคิดถึงไอ้มินน้อยใช่ไหมคะเสียงเงียบๆไปนะ <laughs> ก็อันนี้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติทุกคนนะแต่จริงๆช่วงนี้เนี่ยคือวันหยุดเขาลากลับบ้าน เป็นวันหยุดเขารวมวันหยุดเพื่อจะกลับบ้านนะคะทุกคนก็หลายๆคนเป็นห่วง เดี๋ยวเข้าใจกันไปใหญ่
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่4ที่มีการพูดกันถึงเรื่องเปรี้ยวกับแอดมินน้อยนะคะไอ้พวยพูดมา3ครั้งตอนแรกๆพูดทำนองว่า ตอนนี้ต้องหาค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ต้องให้ได้ค่าแรงของพนักงาน3คนคนละ300ต่อวัน วันหนึ่งต้องหาให้ได้900บาท แต่ถ้าแอดมินน้อย <coughs> ค่ะนี่เป็นครั้งที่4นะคะที่มีการพูดถึง เรื่องของเปรี้ยวไอ้พวยพูดมา3ครั้งครั้งแรกเกริ่นออกมาจากว่ามีพนักงาน3คนแล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่ละคนเนี่ยค่าแรงคนละ300ต่อวันเพราะฉะนั้นต้องหาให้ได้900ถึงจะพอจ่ายอย่างน้อยพอจ่ายค่าพนักงานค่าแรงจากพนักงาน ทีนี้แล้วมันก็บอกว่าแต่ถ้าเปรี้ยว ไปอยู่กับแฟน ก็จะไม่ได้ทำงานที่นี่พนักงานก็จะเหลือแค่2คนก็จะเซฟไปได้300ก็มีคนเริ่มพูดเริ่มอะไรมาเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาให้โน่นนี่นี่ไอ้พวยก็พยายามจะบอกว่าก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวแต่ชี้แจงให้ฟังแต่เหมือนกับว่าก็เปรี้ยวเขาก็มีแฟนแล้วเขาอาจจะกำลังดูดูอยู่ดิฉันบอกว่าเห็นไหมคะไอ้คำว่ากำลังดูดูอยู่ของตับเขาเนี่ยก็คือดูดูจะให้เปรี้ยวทำงานต่อหรือไม่ให้ทำงานต่อ แต่หลายคนบอกว่าเปรี้ยวกำลังชั่งใจว่าเปรี้ยวจะ ไปอยู่กับแฟนหรือจะทำงานต่อดิฉันมองว่า ไอ้พวยมันรู้เรื่องเปรี้ยวมีแฟนแล้วเหมือนกับว่ากำลังดูดูอยู่ว่าจะปลดออกไหมคนเนี้ย จะปลดออกไหมกำลังดูดูอยู่ ว่าจะลดภาระไปอีกคนนึงเอาเปรี้ยวออกไปซะเพราะเขามีแฟนก็จะได้ไปอยู่กับแฟนของเขาก็ไม่เป็นไรทีนี้ก็ได้เหลือแค่2คนก็พอพนักงานกำลังดูดูอยู่คือความหมายว่าจะปลดเปรี้ยวออกไหมตามความคิดดิฉันนะคะวันที่2มันก็พูดอีก แล้ววันที่3ก็มีการพูดถึงว่าแฟนเป็นผู้ชายแฟนคบกันมานานแฟนมาอะไรยังไงคือไป จ้วงจาบเยอะในเรื่องส่วนตัวของเขาและโดยที่ไม่ได้รู้จากปากเปรี้ยวแต่ บ่าวมืดเอามาเล่า มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามึงอะไรกับเปรี้ยวเขานักหนาเปรี้ยวเขามีแฟนมึงไม่พอใจหรือยังไงมึงมานั่งพูดว่าเขาอยากได้แฟนฝรั่งอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้เป็นคนไทยงวดหน้าอาจจะได้แฟนฝรั่งคือมันอะไรมันไปวุ่นวายอะไรกับเขามากนักเหมือนกับไม่พอใจที่เปรี้ยวมีแฟน วันนี้อีเถิกก็เลยต้องมาทำคลิปแล้วก็มาตอบคำถามแต่ ดูอาการการพูดเห็นมันไหมคะวนไปวนมาอยู่ว่าปกติพูดถึง2รอบนะคะปกติเปรี้ยวก็มีวันหยุดอาทิตย์ละ1วันแต่ความที่เขาอยู่ไกลเขาไม่หยุดทุกอาทิตย์เขาจะรวมมาเลยว่าเนี่ยเดือนหนึ่งหยุดไป4วันพักไป4วันตอนเนี้ยเปรี้ยวลาพักอยู่พาแอดมินน้อยไปด้วยเป็นวันหยุดของเขาในส่วนที่ถ้ากลับมาแล้วอาจจะไม่ได้ทำงานเพราะไอ้พวยไม่พอใจผลงานในร้านกาแฟว่าร้านกาแฟไม่สะอาดอย่างนู้นอย่างนี้คือไม่ได้5 สอนะคะ พอเปรี้ยวมีแฟนปุ๊บ ตอนนี้ไม่พอใจผลงานเปรี้ยวไม่ได้5 สอถ้ากลับมาก็จะไม่ทำเป็นการทำโทษเป็นการลงโทษไม่ให้ทำงานให้พักงานไป เปรี้ยวก็คงจะไม่ได้กลับมาแล้วค่ะถ้าอย่างนั้น อีถึกเนี่ยพูดวนไปวนมาวนไปวนมาไม่ได้พูดถึงเรื่องเปรี้ยวมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะคะแต่พูดถึงแต่ว่าลุงไม่พอใจการทำงานของเปรี้ยวก็เลยอยากจะทำโทษเปรี้ยว มันก็แปลกเนาะเปรี้ยวมันก็เป็นอย่างนั้นร้านกาแฟนั้นมันก็อิเละเขะขะมาอยู่ตั้งนานแล้วมันก็รกเขะขะอยู่อย่างนั้นมาโดยตลอดแล้วจริงๆร้านกาแฟนั้นไม่ได้เปิดขายเลยนะคะ ชงแดกกันเองเท่านั้นเองค่ะไม่ได้เปิดขายไม่มีลูกค้าอื่นมา แต่ไม่พอใจว่า5 สอไม่ได้ ก็แปลกเนาะ พอพูดถึงเรื่องเปรี้ยวมีแฟนตอนนี้ก็อยากจะลงโทษเปรี้ยวแล้วเหมือนกับเป็นการบอกว่า เหมือนกับเป็นการขู่น่ะ จะไปอยู่กับแฟนก็ไปถ้าจะอยู่ที่นี่ ก็ต้องเลิกกับแฟนแล้วก็มาทำงานให้เต็มที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันเหมือนการขู่จริงๆนะคะ ยังไม่ทันจะออกไปอยู่กับแฟนก็คาดโทษแล้ว เหมือนกับตัดเงินเดือนไม่ให้ทำงานก็คือตัดเงินเดือน ทำโทษกัน แทนที่ไม่รู้ว่าอีเถิกเอามาพูดทำไมดิฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวเปรี้ยวจะโดนให้ออกค่ะ เหตุผลก็คือเปรี้ยวทำผิดและก็เปรี้ยวโดนให้ออกเปรี้ยวขอลาออกเพราะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้จะคล้ายๆกับแนนเหมือนกันแนนนี่จริงๆแล้วเนี่ยโดนให้ออกนะคะไม่ได้อยากลาออกไปเองหรอก โดนให้ออกเพราะว่าจริงๆ ถ้าจะเอาแนนไว้งานที่กกอกก็มีตั้งเยอะแต่งานที่กกอกมันไม่มีแล้วไงคะออเดอร์พวกเขาไม่มีกันแล้วค่ะ ออเดอร์พวกเขาไม่มีกันแล้วไม่มีกันแล้ว อันนี้จริง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวค่อยดูค่ะเปรี้ยวจะโดนเฉดหัวออกจากนาไปอีกคนหนึ่ง เพราะว่าดันไปมีแฟน ดิฉันมีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ คือปกติเปรี้ยวถ้าลาพักร้อน ได้รับวันหยุดนี้จะไปไหนไปกกอกพอเปรี้ยวไปกกอกใครจะทำคลิป แม่พีค่ะ แม่พีจะต้องไปหาหลานไปรับหลานไปอะไร ไม่มีเลย ไม่มีนั่นคือหยุดครั้งนี้เปรี้ยวไม่ได้กลับไปบ้านที่กกอกเปรี้ยวไปอยู่ไหน เปรี้ยวเธอไปแห่งใดนะเปรี้ยวเธอไปแห่งใด เจ้าบินไปแห่งใดนะเปรี้ยวบินไปแห่งใด ไปอยู่ไหนเอ่ย ใช่ไหมคะไปอยู่ไหน น่าสงสัยนะ เป็นตรงนี้หรือเปล่าที่ไอ้พวยไม่พอใจพอรู้ว่าเปรี้ยวไม่ได้กลับไปกกอก แต่ไปอยู่กับแฟนใหม่หรือเปล่าไอ้พวยก็เลยทำโทษ <laughs> เรื่องนี้รักสีเศร้าเราหลายคน น่าสงสารค่ะ น่าสงสารมาก